ในวันนี้เราจะมาทำภารกิจโดยการเปิดท้ายขายของแบบ food truck อ่ะ มันไม่น่าจะใช่ และในตอนนี้เมือง Brookhaven ก็มี food truck มาจอดเต็มเลยค่ะทุกคน ซึ่งถือว่าเป็นปรากฏการณ์ครั้งใหญ่ โอ้แล้วจะขายอะไร พี่สังเกตเห็นตรงนี้มันมีที่ว่างทุกคน เราจะทำการขายของตรงนี้ แล้วก็อืมเดี๋ยวเราต้องสำรวจร้านค้าก่อนอู้ยดูเขา costume มาด้วยนะคะทุกคน อันนี้นะคะเราก็จะมีขายฮอทดอกแล้ว มีขายเอ่อคุกกี้ มีขายทาโก้แล้ว อืม พี่ว่าน่าจะยังไม่มีไอศครีมขายนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการเป็น food truck ขายไอศครีมที่อร่อยที่สุดในโลกกันเลยค่ะทุกคน เอาเฮ้ย เอาแล้วไง เอาไงเดียทุกคน คือพี่ใช้เงินทุนก้อนสุดท้ายในการซื้อรถขายไอศครีมมาแล้ว
ขอโทษนะครับ พอดีว่าพวกเราขายไอศครีมแล้ว คุณไม่สามารถขายได้อะ
เราจะทำยังไงอะคะ รถคันนี้ <laughs> สวยแล้วทุกคน เอาไงดีอะขายขายไปเถอะมั้ง ไม่เป็นไรหรอก แต่ว่ามันไม่ดีนะ เราก็เปลี่ยนสีไง แบบไม่ต้องเหมือนเขา ไม่ได้ เอาเราจะทำยังไงอะก็ขายอย่างอื่นดิ โอเค เราจะทำการขายอย่างอื่นแทนนะคะ อันนี้ก็เป็นรถที่พี่เลือกมาแล้ว แล้วก็นี่เลยค่ะทุกคน พี่จะทำการเปิดท้ายขายเสื้อผ้านะคะทุกคน เราก็ขนมาจากบ้านของเรานั่นเอง ซึ่งรับรองเลยว่าจะต้องขายดีปังแน่นอนทุกคน เชื่อพี่ เราจะจัดร้านให้ฟุ้งฟิงตะมุตะมีกันไปเลยแต่เดี๋ยวก่อน <laughs> อะไรกัน โอ้โอ้แย่แล้วรถเจ้านาย สวยแล้วทุกคน เราถูกขโมยรถ แล้วคนขโมยรถเราเหมือนก็ทำรถเราตกลงไปในน้ำ โอ้ my god ทำไมชีวิตมันสู้กลับอย่างนี้ทุกคน เราจะทำยังไงอะอย่างนี้ต้องล้างแค้น เราจะไม่ปล่อยให้คนชั่วลอยนวล เราจะออกตามล่าน้องคนนั้นให้ถึงที่สุด แต่เดี๋ยวก่อนนะ เอ๊ะ รถคันนี้มันดูแปลกๆ อืม ขนมขบเคี้ยวที่ดีที่สุด
เธอคือคนบาป เธอมีจิตใจที่ชั่วร้าย เธอจะต้องรับกรรม
เดี๋ยวก่อน โอ้ my god
เธอจะต้องตกนรกมอดไหม
ไม่ เดี๋ยวก่อน ทำไมมันกลายเป็นละครคุณธรรมวะเนี่ย โอ้ my god ทุกคน คือเราต้องเอาชีวิตรอดจากเทพเจ้าอะไรก็ไม่รู้ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย
เฮ้ย เธอคือคนที่มาขายไอศครีม แข่งกับฉัน ฉันไม่มีวันช่วยเธอหรอก
เดี๋ยวก่อน